잔소리만 하고 그대 얼굴 못 보고 딴소리만 해요. 내가 못난 그대만 기억해줘요. 그리고 날 잊
มาช่วยหน่อยเร็วทางนี้เร็ว
เร็วมา
เอาเครื่องมือมา
ได้ได้ได้
หลังเหตุการณ์ห้างเซเปียงถล่มทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าร้อยคนเมื่อวันที่สิบเจ็ดของเดือนนี้ ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ ในวันนี้เราได้พบผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนอย่างปาฏิหาริย์นะครับ ซึ่งเป็นชายหนุ่มอายุราวยี่สิบกว่า แต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดถึงอาการบาดเจ็บ ทำให้ครอบครัวและญาติของผู้สูญหายมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
มาเร็วเร็วเร็วช่วยยกหน่อย
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
เร็วเร็วครับเร็วเร็วมา
ชายผู้รอดชีวิตที่เพิ่งได้รับความช่วยเหลือออกจากซากตึกเขานอนอยู่บนกองข้าวห่อสาหร่ายตอนนี้เขายังมีสติและส่งยิ้มให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยค่ะ
รถพยาบาลมาแล้ว
มาแล้วครับเร็วช่วยหน่อยเร็วมา เร็วเร็วเร็ว
มาครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ค่อยๆเลยครับ
ขอหน่อยครับขอหน่อย ขอโทษนะครับ
มาแล้ว
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ส่งมาครับส่งมาเลยครับ
หาจริงๆรอตายมาได้
ขอทางครับขอทางครับ
ขอทางหน่อยนะครับ
เฮ้ยเพลงนี้กำลังดังเลยนี่
ใครเหรอ อีน่าเหรอ อีน่าเหรอใช่ใช่ป่ะ
มีแต่เพลงแต่ยังไม่เปิดเผยหน้านักร้องเลย
เฮ้ยฉันว่าเสียงแบบนี้ต้องสวยอยู่แล้ว
นั่นสิไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เห็นหน้าเนาะ ทุกอย่างพร้อมนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กว่าจะมาถึง
อะไรกันเนี่ยเนี่ยเหรอนักร้องทำไมถึงได้โทรมอย่างนี้เนี่ยขนาดฉันเป็นเพื่อนนะฉันยังทนเธอไม่ได้เลยดูสิอะไรของเธอเนี่ยโอ้ยจริงๆเลยรีบไปเปลี่ยนชุดเธอไป ช่างภาพคะอีน่ามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาถอยไปก่อนนะ
เป็นไง
โอเคโอเคโอเค ดีแล้วดีแล้ว โอเคสวยมากสวยมากสวยมาก
โอเคไหมอ่ะไปดูสิ
แน่อยู่ งาน
หันซ้ายหน่อยนึงโอเคไหนได้ได้ดูสิ
อะไรเดี๋ยวเอ้ยพอโถเอ้ยถอยไปก่อนนี่ เฮ้ย วางใจนะโอ้ยโอเคครับโอเคครับดีครับ
เอาละ ดูหน่อยนะ
โอเคสวยมาก ครับครับ
นี่เจ รูปนี้มันไม่โป๊ไปหน่อยเหรอ
โป๊อะไรกันล่ะคะ มันก็ต้องประมาณนี้นั่นแหละ ยืนดูเฉยๆเถอะค่ะรับรองต้องออกมาสวยแน่
อีกภาพนะอีกภาพนะโอเค
สวัสดีครับพี่ครับ
เรียบร้อยดีใช่ไหม เป็นไงได้บางยังไง
คนกำลังเซ็งนะอย่าเพิ่งมากลัวเลย
อืม
มาแล้วเหรอครับพี่
ว่าไงแจ็คพอตไปกี่ตู้
ยี่สิบสองตู้ครับพี่
โอ้โหให้มันได้อย่างนี้สิ
อ๋อ เออนี่ตู้เบอร์สี่ได้ double เลย
โอ้โหใครวะ
คนเดิมนะครับ
คุณคิมเหรอยังอยู่อีกเหรอ สงสัยวันนี้มือขึ้นวะ
อ๋อแต่ลูกพี่ดงซูเนี่ยกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ด้วยนะครับ
ลูกพี่มาด้วยเหรอ
ไงน้องรัก
สวัสดีครับพี่ครับ
โถ่เอ้ยโดนกินอีกแล้ว จริงๆเลย ที่ไปเล่นที่อื่นแล้วก็ได้เอาได้เอามานี่ทีไรโดนกินเอากินเอา มันเพราะอะไรวะ โอ๊ะ นี่ชองเต แกเคยตกปลาในทะเลไหม ตกปลาในทะเล ทะเลมันออกจากกว้างใหญ่ไพศาลเท่านั้นใช้เหยื่อแค่อันเดียวล่ะ ใช้อวนใหญ่ๆลากเอาทีเดียวง่ายกว่าตั้งเยอะ พวกคนที่มานี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าหวังจะรวยทางลัด ซึ่งนั่งจ้องหน้าตู้กันทั้งวันทั้งคืนนั่งลุ้นอยู่นั่นแหละ ได้แจ็คพอตเล็กน้อยก็ดีใจจนยกใหญ่ ถ้าเล่นได้ง่ายๆเนี่ยมันจะสนุกตรงไหนเนาะฮะ มีสมองเน่ะ หัดคิดสมั่งสิเข้าใจเปล่า ฮะ เฮ้ย อ่ะ เช็ดถูซะบ้างนะ ของดีมันไม่ใช่ถูกๆเดี๋ยวไปทำธุระที่เปียงจังดงให้ฉันด้วยนะ อ่ะเข้าใจไหม
ครับลูกพี่
อืม
ต้องหอบเงินชาวบ้านไปโน่นมานี่ทุกวันชีวิตหนอชีวิต
แล้วเนี่ยมันเท่าไหร่อะพี่
อย่าถามมากได้ไหม
ลูกพี่เดี๋ยวซื้อคิมบับมาฝากผมด้วยนะครับ
เฮ้ยฉันไปคิดฆ่าแกหรือไงอะ
<laughs> เดี๋ยวผมซื้อมาให้เองนะ
เอาอีกแล้วเหรอ เขาเคยมองแกหรือไงตัดใจเถอะนะ ไว้ตั้งตัวได้ทำงานสุจริตก็รีบมีเมีย
เออ
เอามือมา
โอ้โห แล้วพี่ ต้องทำอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
นึกว่าฉันอยากทำหรือไง
โอ้อย่างก็โดนจับไปโรงพักแล้วพี่ขอกุญแจด้วยครับ แล้วเจอกันที่เปียงจังดงโชคดีนะครับ
ฮัลโหล
อีน่า ทุกอย่างโอเคใช่ไหม
ก็ซ้อมหนักทุกวันนั่นแหละค่ะนี่ก็กำลังจะไปห้องซ้อมอะแน่นอนอยู่แล้วนึกยังไงจะเลี้ยงข้าวแล้วฮะ
อะไร
เออ
อะไรแล้วไปนะ
เออ
อืม
เออ
ตกลงจะมาไหม
อ๋อครับ
คนนี้จะรีบทำให้เสร็จนะนี่
เออผมปวดท้องนะพี่
แกไม่ต้องมุกเยอะเลย รีบไป
ยองรัน เธอไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรนะ ฉันซื้อช็อกโกแลตมาฝากอะ อ่ะเลยวาเลนไทน์มานิดนึง ฉันก็อย่างนี้แหละ อ่ะ วางไว้นี่นะ เอาเถอะครับพี่
อยากจะกลับไปเริ่มกับเขาใหม่อย่างนั้นเหรอ โอ้ ฉันรู้ว่าแกชอบเขามากฮะ
อืม มันไม่ใช่แค่นั้นนะ
ฉันรู้ว่าแกเป็นพ่อเด็ก ทีหลังหัดสนใจเขาบ้างนะ เถอะ อืม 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 อืมอะไรวะเนี่ยดูดิ ฮะ นี่มันหินชัดๆเลย
นี่คุณ มีอะไรเหรอคะ
โอ้ยทำยังไงเนี่ยป้าทำไมมีหินด้วยอะ
เป็นไปได้ยังไงกันมันมาจากไหนกันเนี่ย
คิมบับอนละห้าพันแถมหินด้วยเหรอป้าฮะ
เอองั้นเดี๋ยวฉันทำอันใหม่ให้แป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ป้าจะฆ่าผมหรือไง ผมเพิ่งจะผ่าตัดไส้ติ่งมานะรู้เปล่า
ขอแชมเปญขวดหนึ่ง
อะไรคะ เนื่องในโอกาสอะไรเนี่ย ยังไงเนี่ยอยู่ๆก็ชวนมาฉลอง
โอกาสอะไรเหรอ แค่เห็นช่วงนี้เธอซ้อมหนักนะ <laughs> อ๋อ ชาร์ตเพลงวันนี้นะเธออยู่ที่ห้าหรือว่าที่แปดนี่แหละ
จริงเหรอคะ
จริงสิ ไม่ใช่แค่นั้นนะ แฟนเพลงพากันเรียกร้องอยากเห็นหน้าเธอจะแย่อยู่แล้วรู้มั้ย <laughs> ขอบคุณมากนะ อ่ะ อ่ะ อีน่า ตั้งแต่นี้ไปนะ จะได้เปิดตัวสักที
อ๋อใจอี
อ๋อ สวัสดีค่ะ
อ่ะเจก็มาเหรอ
พี่ยงโนนี่เองอะสงสัยอยู่เชียวว่าเขานัดกับผู้ชายที่ไหนนะ
อ่ะ
รองเท้าบูทล่ะ
หาสีชมพูไม่ได้ก็เลยเอาสีขาวแทนอะ
เฮ้ยแต่ว่าชุดนั้นมันต้องบูทชมพูนะ
ไม่หรอกนะเทรนสีขาวกำลังมาเชื่อฉันสิ
แต่ว่าฉันตัวดำจะให้ใส่บูทขาวเนี่ยนะ
เหนื่อยชะมัด
เราจะอยู่อีกนานไหมครับพี่
เฮ้ยจะจะไปรู้เหรอ
ผมมาเดินกลางห้างเนี่ยนะเผื่อยองรามเห็นข้าวผมจะทำยังไงอะพี่
อ้าว ยังไงเนี่ยทำไมเกิดไฟดับ
อะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยดูจีอะไรอะ
เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับห้างเซเปียงถล่มยังไม่น่าเชื่อเลยครับ
โอ้โอ้ตายแล้วห้างถล่มได้ยังไงเนี่ย
ประเทศเราเหรอ
ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานความคืบหน้าครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยกำลังรีบระดมกำลังช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายกันอยู่แล้วนะครับ
โอ้ยงั้นก็อดไปช้อปปิ้งแล้วสิ ฉันไปช็อปที่นั่นประจำเลยนะ
ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจากหลายๆหน่วยงาน
มีคนรู้จักตั้งหลายคนด้วย เฮ้ย
กำลังเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วครับ
น่าสงสารเขาจังเลยอ่ะ
ยังไม่ทราบรายงานว่า
ถ้าฉันเปิดตัวตอนนี้คนจะเกลียด
มีผู้เคราะห์
โถ่
ไหมเนี่ย
ร้ายทั้งหมดกี่คนนะครับ
เอ้ยเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดหรอกนะเตรียมตัวให้พร้อมกันแล้วกันนะ อุ้ยตายแล้วน้ำเดือดแล้วนี่
น่ากลัวจัง
โอ้ย
ยองจุน ยองจุน เฮ้ย
เออเออ เออโอ้ยเออลูกพี่
โถ่ยทำไมไม่รีบตอบวะ
เออเออ เออ
โอ้โอ้ย
เอออืม
โอ้ สงสัยว่าขาฉันโดนเสาทับอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แมวนะเว้ยขืนพังลงมาเราได้เละอยู่ในนี้แน่เลย โอ้ โอ้ โอ้
เออ
เฮ้ย ยองจุนโอ้ เอ้ยโอ้ยแก แกทำบ้าอะไรวะ
ขอโทษนะครับลูกพี่
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ยนี่แกหยุดเดี๋ยวนี้นะโอ้ โอ้ย
พี่ก็รู้นี่ครับ ผมจำเป็นต้องอยู่ต่อ
นี่ แกบ้าไปแล้วหรือไงไอ้สารเลวเอ้ยอดหยุดนะหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้นะ เอ้ย
ขอโทษครับพี่
นี่ นี่แกหยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อึ๊บ
โอ้ย เฮ้ยคิดว่าฉันจะตายอยู่นี่เหรอ แก เฮ้ย นี่แกคิดจะทิ้งฉันไว้นี่อย่างนั้นเหรอ
อดทนหน่อยนะพี่นะ ขอโทษพี่ ขอโทษจริงๆเออผมไปก่อนละ
เฮ้ย แกจะไปไหนยองจุน ยองจุน ไอ้สารเลวยองจุนหยุดนะ โอ้ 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 ยองจุนนี่ช่วย โอ้ โอ้
ฉันไปห้องน้ำก่อนนะ
โถ่เอ้ยรอบเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะตื่นเต้นอะไรนักอ่ะ
เมื่อคืนฉันนอนไม่ค่อยหลับอ่ะก็เลยรู้สึกมึนๆหัว
<laughs> อีน่า ไม่ต้องกลัวนะ ทำเท่าที่ซ้อมมาก็พอแล้วนะโอเคไหม ไม่สบายหรือเปล่า
อืมเปล่าแล้วค่ะฉันไปนะ
เออเดี๋ยวเจไปเพื่อนเขาหน่อย
ไม่เป็นไรฉันไปเองได้เดี๋ยวฉันมานะ เฮ้ยช่างมันทำเป็นเชิดเนอะดูสิ
เอาละทุกคนเตรียมตัวนะ
อีน่าไปไหนแล้วครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อีกสามนาทีนะครับเร็วๆด้วย
รีบไปตามเร็ว
อีน่า
มาหรือยังครับจะถึงคิวแล้ว
เออให้ให้คนไปตามนะครับเดี๋ยวโอเคครับ
มาเร็วเข้า โอ้ยเร็วๆนะครับ
ฮะอีน่าอีน่าอีน่าเป็นไรไปอะทำใจดีๆไว้ก่อนนะอีน่าสั่งฮอกมาเร็วอีน่าเป็นลมมาเร็วเข้า
ฮะ ฮะ
อีน่าอีน่าอีน่าเป็นไรไปเนี่ยสั่งฮอกช่วยพี่อุ้มหน่อยเร็วเข้า
พี่ครับ พี่
อีน่า อ่านอนนอนเลยนะ สั่งฮอกไปตามเจ้านายมาที
เออครับ
อีน่า
เจ้านาย
ว่าไง
ไปกับผมก่อนนะครับ
อะไรทำไมแล้วอีน่าไม่ออกมาอีกเหรอ
พี่อีน่าเป็นลมอะครับ
ฮะเป็นลมเหรอ
ครับ
พี่ค่ะอีน่าเป็นลมค่ะ
อีน่าอีน่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะฮะ
เห็นเขาหมดสติอยู่ในห้องน้ำนะคะ
อีน่าอีน่า อีน่า อีน่าตื่นสิ อีน่า อีน่าตื่นก่อนสิ
อีน่า
อีน่าอีน่า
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 ถึงคิวแล้วครับแล้วครับ
ครับครับทราบแล้วครับ อีอีน่า
ทำไงดีเนี่ย
อีน่าตื่นสิ รู้สเต็ปของอีน่าใช่ไหม
ค่ะรู้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเธอ เธอเต้นแทนอีน่าไปก่อนก็แล้วกัน
ฮะ
นี่ ทุกคนต้องช่วยกันหน่อยนะฮะสักพักรีบโทรเรียกรถพยาบาลเร็วครับ
รีบออกไปได้แล้วครับ
อีน่าอีน่า
ค่ะไปแล้วค่ะ
เร็วๆนะครับ
นักร้องหน้าใหม่ที่ยังคงเป็นปริศนายังไม่มีใครรู้จักหน้าของเธอเลยนะ
งั้นมาพบกับเพลงของเธอเลยค่ะอีน่าในเพลง Take I ค่ะ
Take I
Yeah, turn the lights off. Freak on, mommy. It's time for you to shake that, mommy.
เจอแล้วเจอแล้ว
นั่นไงถอดหน้ากากแล้วกล้องสามสูงที่หน้าเลย
เจอหน่อยเร็ว ขอทางครับขอทางนะครับ
ขอทางนะครับ บ้าเอ้ย
ครับทำอะไรครับ
ขอทางนะครับขอทางนะครับ
เร็วเร็ว
ไปไปไปข้างใน
อ๋อ พี่ โอ้ยเป็นไงบ้างครับดีขึ้นหรือยัง โอ้พวกเราตกใจแทบแย่
คอนเสิร์ตเป็นไงอะ
เออ cancel ไปแล้ว
ทำไมฉันถึงเป็นลมฮะ
เออ สงสัยเออเกล็ดเลือดต่ำนะ
โอ้โหลงหน้าหนึ่งเลยฮะ โอ้ เฮ้ย ดังใหญ่แล้วเรา <laughs> โอ้โห มีชื่อเราทุกฉบับเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย ขอให้หายไวๆโอ้โห เฮ้ยอันนี้ท่าทางจะแพงน่าดูนะมีผลไม้ด้วยเหรอโอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลย อืม
ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับทำไมถึงรอดมาได้ครับเนี่ยโอ้โหปาฏิหาริย์จริงๆเลย
เออ
โอ้โหเก่งมากเลยครับรอดมาได้ครับยินดีด้วยครับ
เข้าไปได้เลยครับ
โอ้โอ้ดังแล้วจริงๆฮะ ดังกว่าเรนซะอีก
อีน่าอีน่า
โอเคครับ
เจ้านายคะ เจ้านาย ฉันแสดงดีไหม
ไปแล้ว
ไม่นึกไม่ฝันเลยนะเนี่ย ถึงยังไงก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนี่
หน้าด้านซะไม่มี
เฮ้ยสวยจังเลย เกือบไม่ได้เห็น วิวสวยๆแบบนี้แล้ว การมีชีวิตอยู่เนี่ย มันดีสุดยอดแล้วว่าไหม เอานี่เดี๋ยวน้ำน้ำน้ำ ให้